ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางดาวโจนส์ของมาดามยู วันที่ 4 มกราคม 2566 ดาวโจนส์วันนี้วิ่งรูด 1 และ 4 12 13 15 19 40 42 43 และ 46 ชุด 3 ตัว 7 1 4 แนวทางโดยมาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ